อาจารย์มาอธิบายให้เราทุกคนได้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิด คิดว่างานพิธีศนิชยันตีที่จะถึงนี้ที่เราทุกคนฝากดวงมา เป็นแค่การฝากดวงไม่ใช่นะครับ ทุกคนครับทั้งหมดที่เราทุกคนเห็นข้างหน้าอาจารย์นี้เนี่ยนะครับ อันนี้คือเซตที่เราจะใช้ในการทำพิธีต่อหนึ่งคนและก็ต่อหนึ่งดวงครับ นอกเหนือจากนั้นการทำพิธีนี้ไม่ใช่แค่การทำพิธีที่นี่นะครับ แต่หมายถึงว่าตัวอาจารย์เนี่ยจะส่งประทีปไปให้เราทุกคนด้วย ซึ่งประทีปตัวนี้เป็นประทีปดวง เป็นประทีปดวงของเราทุกคน ซึ่งผ่านพิธีเสาห้า ผ่านพิธีไหว้ครูและทำมือขึ้นมาทั้งหมดเลย จะส่งไปให้เราทุกคน ซึ่งประทีปนี้ปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ให้บูชา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าในพิธีนี้คนที่ฝากดวงมาเนี่ยอาจารย์อยากให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่างานพิธีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือศนิชยันตีเนี้ยมันเป็นวันที่สำคัญ เป็นวันที่แรง วันที่เราต้องรับกรรมรับเวร แล้วเป็นวันที่ แก้แก้ที่แรงมากที่สุด อาจารย์ก็เลยอยากให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดนั่นเอง ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ที่ส่งไปให้จะมีประทีปประจำดวงอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ส่งไปให้นั่นก็คืออันนี้ครับ อันนี้เป็นมนต์มันตรานะครับ เป็นมนต์มันตราที่เราจะต้องใช้ในการสวดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลัง หกโมงสิบนาทีเป็นต้นไปเราจะจุดประทีปอยู่หน้าหิ้งพระหิ้งเทพนะครับ แล้วก็สวดมันตราอันนี้ สวดมันตราโดยในมันตราเนี่ยมันจะมีหลายบทที่อาจารย์ส่งไปให้ หนึ่งในบทนั้นที่อาจารย์ส่งไปให้คือบทเทวาศิรวาธรรม ซึ่งบทบทนี้เป็นบทมันตราสายวิชาของอาจารย์ และสามารถสวดได้ทุกวันแต่ให้ดูไม่ได้และเราทุกคนห้ามส่งต่อนะ ต้องเก็บเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะครับ คนที่อยากได้ต้องขอจากอาจารย์เท่านั้นนะครับ นะครับ จะเป็นบทนี้แล้วก็วิธีการในการสวดให้ ทีนี้เรามาดูว่าในเซตในการทำพิธีวันนั้นเนี่ยที่เราทุกคนฝากดวงกันเข้ามาแล้วก็บูชาที่ได้เทียนประทีปไปเนี่ยได้รับอะไรบ้างนะครับ ในเซตที่อาจารย์ทำพิธีในวันนั้นเนี่ยจะมีแต่ประทีปอีกสองดวง อันนี้เป็นประทีปดวงอีกหนึ่งประทีปที่เป็นประทีปฟันด้วยมือจากครูบาอาจารย์ผ่านพิธีเสาห้าแล้วก็ผ่านพิธีไหว้ครูมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นประทีปนี้ถ้าบูชาปกติที่ผ่านมาก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนเห็นความคุ้มค่าไหม นี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์เนี่ยให้ราคา แปดเจ็ดเก้า อาจารย์จึงรับได้จำนวนจำกัดนั่นเองนะครับ มีประทีปอันนี้นะครับเป็นประทีปประจำดวงของเราที่ต้องจุดในวันนั้น และก็มีประทีปที่ใช้บูชาพระสนิในวันนั้นด้วย ซึ่งเป็นแบบนี้สีดำนะครับ แล้วก็มีของถวาย มีตะปูสีดำ มีงาสีดำ ลาดูสีดำนะครับ ข้าวสีดำ ธัญพืชสีดำ ผลไม้มงคลอย่างน้อย ห้า อย่าง และมีพวงมาลัย และนอกเหนือจากนั้นต้องมีผ้าดำผืนใหญ่แบบนี้อีกทุกเซตนะครับ ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนเข้าใจอาจารย์หรือยังว่าทำไมอาจารย์ต้องให้เราทุกคนเนี่ยสามารถฝากดวงได้แค่ช่วงแรกเนี่ยจำนวนจำกัด เพราะว่ามันใช้งบประมาณต่อดวงอ่ะค่อนข้างสูง และส่วนที่มันเกินไปอาจารย์ต้องเป็นคนสำรองให้กับเราทุกคนนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะฝากดวงแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ว่ามาเนี้ยนะครับ ตอนนี้ยังทัน หนึ่งดวง แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็รหัสดอเด็กสอเสือ แต่อาจารย์ย้ำนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้คือศนิชยันตี คือวันแห่งการประสูติของพระเสาร์ เทวดาพระเสาร์เนี่ยทางโหราศาสตร์ไทยบอกไว้ว่าโทษทุกข์ทายเสา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคติเทพทั้งหมดเนี่ยมาจากฮินดู ฮินดูเป็นต้นตำรับแล้วก็บอกไว้ว่าในวันศนิชยันตีเนี้ยคือวันที่ทุกๆคนเนี่ยถ้าเราทำกรรมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงภพชาตินี้เนี่ยนะครับจะเป็นวันที่เราทุกคนจะได้รับกรรมอย่างเต็มที่ ในวันศนิชยันตีจึงเป็นการทำพิธี ถือเป็นต้นตำรับของ แบบฮินดู เป็นต้นตำรับที่ตรงแล้วก็แรง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเห็นคลิปนี้ยังสามารถจองทันนะครับ แล้วก็ตามความเชื่อนะครับว่าหากเราไม่ได้ทำพิธีนี้ เราจะต้องเจ็บปวดและรับกรรมไปอีกอย่างน้อย สอง ปีกับอีก ห้า เดือนครับ